ผลงานของเหยื่อไข่เค้นนะครับ ค่ายชงนะครับ อยู่อยู่เลยแน่นอนบอกแล้วอยู่เลย ทุกคนวันนี้เรามาตกปลาก่อนเปิดร้านกันนะครับ เมื่อคืนฝนที่บ้านผมตกอย่างหนักเลย เช้านี้เราลองมาลุยอ่างเก็บน้ำกัน หลักๆวันนี้เราจะตกเป็นปลาชะโดนะครับ ส่วนเหยื่อที่ผมใช้นะ ผมจะใช้เป็นเหยื่อไข่เค้นนะครับ ของค่ายชงนะ ตัวนี้ขนาดเก้าเซนน้ำหนักสิบหกกรัมนะครับทุกคน เดี๋ยวเช้าๆนี้เดี๋ยวเราไปลองดู มีเวลาตกปลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ยังไงเช้านี้เราไปลุยกันเลย ไป เต็มแรกเรามาแล้วเต็มแรกเรามาแล้ว เป็นปลาช่อนทุกคน โอ้โห ช่อนยักษ์ช่อนยักษ์ช่อนโบ้ เดี๋ยวเราเอาขึ้นก่อนนะ โอ้โหตัวนี้ตัวยาวทุกคน เฮ้ย อ้าว สลัดเหยื่อเราขาดเลย ผลงานของเหยื่อไข่เค้นนะครับ ค่ายชงนะครับ ตัวนี้กัดเหยื่อเก้าเซนสิบหกกรัมนะทุกคน เหยื่อหมาสะบัดเหยื่อทิ้งเฉยเลย ไปเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวกินเฉพาะอกไก่หรอวะ ทุกคน เรามาเจอไอ้นี่ฝูงเว้ย เป็นชาโดฝูงนะทุกคน อุ้ย กัดแล้วกัดแล้วขาขาดสองข้างเลยทุกคน ขาดอีกแล้ว ทุกคน ม้วนห่างใส่เลย หายใจดังเฮือบเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าต้องเปลี่ยนการตีละเดี๋ยวเราตีแปะตรงที่จิบเลยนะ เพราะว่าเหมือนเราตีห่างๆแล้วเขาไม่สนใจเลยนะครับ ไม่รู้ละระแวงไม่ระแวงไม่รู้ละ ไม่ทันเลย โมเตโม อยู่อยู่เลยนี่ไงบอกแล้วอยู่เลยไง โอ้โหตัวแค่นี้ทุกคน ตีแปะหัวครับ ตีเพื่อไม่ยอมกัดนะ โอเค หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม โอ้ยโอ้ยอย่าไปเลยแยะ เราไม่มีสวิงอ่ะทุกคนอีกหนึ่งแต้ม ตอนนี้เราเหลือกระสุนอยู่แค่สองลูก เรารู้แล้วว่าต้องตีแปะนะทุกคนนี่ไปเดี๋ยวเราปล่อยเข้าไปนะ ตัวเขายังเล็กมากเลย ขอบคุณครับ เราจะหาตัวต่อไปแปะหัว โดนแน่ เอามาตีปลาช่อนกันทุกคน โดมันกินยากอ่ะโอ้โหจิบเนียนๆนะแล้วแบบ เลื้อยผ่านอย่างเงี้ยนะแล้วตีดักหน้ายังไม่กินอ่ะ ปลาช่อนดีกว่า อุ้ย ปลาช่อนกัดช่อนกัดช่อนกัดขาขาดไปแล้วมั้ง นั่นไงผมว่าแล้ว เอาเยอะทุกคน หมดซองวันนี้ ตีแบบขาขาดขาดนี่นะ มันจะกิน ชั่นดีนะมันเป็นเรือเจ็ตเลย